แล้วอยู่ๆเราก็ทะเลาะกันด้วยเหตุผลเล็กๆน้อยๆที่มันก็เรื่องปกติของชีวิตคู่ที่จะต้องทะเลาะกันแล้วอยู่ๆเรื่องนั้นก็กลายเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยหนูคือมันน้อยอะค่ะพี่หนูก็เลยเงียบแล้วเขาก็ไม่ง้อคือหนูก็แค่งงว่าแบบหนูทุกครั้งที่เขาเปลี่ยนไปหรือว่าอะไรที่มันไม่เหมือนเดิมอะค่ะ
อืม
คือหนูจะรู้สึกตลอดเพราะว่าหนูเคยได้รับมันแล้วอยู่ๆหนูไม่ได้รับมันหนูก็เลยรู้สึกหนูก็เลยบอกเขาไปว่าเออทำไมอันนี้ถึงไม่เหมือนเดิมอันนั้นถึงไม่เหมือนเดิมเขาก็จะพูดกับหนูตลอดว่าเขารู้ตัวเองว่าอะไรเขาไม่เหมือนเดิมแต่อันนี้เขาบอกเขาเขาบอกหนูว่าเขาเหมือนเดิมทุกอย่างเขาก็ไม่ได้สนเลยด้วยว่าหนูจะรู้สึกยังไงแล้วเขาก็ตัดสายโทรศัพท์หนูไปเลยอะค่ะหลังจากที่บอกเลิก
ค่ะ
Club Friday.
ปากไม่ตรงกับใจ
คุณหนู สวัสดีค่ะ
เราคุยกันมาได้ประมาณปีกว่าค่ะถึงจะคบกัน
ค่ะ
ค่ะช่วงหนึ่งปีกว่าๆก็คือมีแต่เขาที่จีบอะ
คือเขาตามจีบหนูมาปีหนึ่งน่ะ
หนูไม่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่
อ๋อค่ะ
อืม
หนูไม่เคยมีสักความรู้สึกที่จะชอบเขาเลยอะค่ะหรือว่าต่อให้ตัวเองมีความรู้สึกที่เริ่มชอบเขาก็จะแบบเอาตัวเองออกมาจากตรงนั้นนะคะเพราะว่า
ทำไมอะคะทำไม?
เหมือนเรารู้สึกว่าหนูไม่ชอบคนที่อายุน้อยกว่าอะค่ะ
อ๋
ค่ะหนูรู้สึกว่า
อืม
อ
ความคิด mindset อะไรหลายๆอย่างหนึ่งปีค่ะ
<clears throat> เขาอายุน้อยกว่าเราเยอะไหมคะ? อ๋อ ปีเดียวเอง
โอ๊ย เป็นเพื่อนกันยังได้เลยห
ใช่
<chuckles>
นู
ค่ะ
อาแต่
<chuckles>
แต่แสดงว่าอา
ใช่
ไม่ชอบคือไม่ชอบ
ชอบชอบผู้ใหญ่ ๆ อะโอเค
ใช่ใช่เหมือนว่าเราเหมือนว่าเคยเจอความรักที่เป็นเด็กมาค่ะแล้ว
ค่ะ อืม
ความคิดทัศนคติเขามันคือมันมันเหมือนเข้ากับเราไม่ได้อะไรประมาณนี้มาก
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะก็เขาก็จีบมาเรื่อยๆมาบ้างคุยบ้างหายบ้างงอนกันบ้างแล้วก็หายไปบ้างเพราะหนูไม่เคยง้อเขาเลยอะค่ะเพราะว่าก็คือเหมือนหนูรู้สึกแค่ว่าอยากอยู่ก็อยู่ไม่อยากอยู่ก็ไปก็จะไม่ง้ออ๋อต้องบอกก่อนว่าแฟนหนูเป็นผู้หญิงอะค่ะ
ค่ะ
ใช่ เหมือนว่าได้แข่งกีฬาด้วยกันแล้วก็คือหนูประสบแบบอุบัติเหตุนิดหน่อยอะค่ะทางการเล่นกีฬาเขาก็เลยเหมือนมาดูแลอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม อ๋อ ค่ะ ๆ
แล้วช่วงนั้นก็มันทำให้หนูรู้สึกว่าแบบเขาดูใส่ใจมากเพราะหนูเป็นคนที่ค่อนข้างแพ้คนใส่ใจอะค่ะ
เอาล่ะสิ
<chuckles>
โมเมนต์พิเศษทำให้ความรู้สึกเริ่มเปลี่ยน
ใช่ จนมันทำให้แบบใจหนูอะค่ะเริ่มแบบอ่อนลงอ่อนลงให้เขามาโดยตลอด
ค่ะ
จนวันหนึ่งแบบหนูยอมเปิดใจให้เขาเลยอะค่ะแบบยอมให้เขาเข้ามาเลย
ค่ะ
จนอันเนี้ยค่ะหนูคบกันมาประมาณสิบเดือนแล้ว
อืม
แล้วก็เมื่อสามวันที่แล้วเขาก็บอกเลิกหนูใช่ค่ะ
ค่ะ อ้าว
ค่ะ
ทำไมอะ?
ขอเลิก <clears throat> ด้วยเหตุผลอะไรคะ?
เขาบอกว่าเขาบอกหนูว่าพยายามเท่าไหร่มันก็เหมือนเดิมอะ
แปลกเนาะ ตอนตามจีบ จีบเป็นปี ๆ แต่พอได้เป็นแฟนกัน กลับกลายเป็นว่า เราเดินหน้าต่อไม่ได้
ใช่ค่ะแล้วมันเหมือนจริงๆก่อนก่อนที่เขาจะบอกเลิกอะค่ะคือเราก็ยังบอกรักกันคุยกันปกติเหมือนคนที่เขาเป็นแฟนกันบอกกันอะค่ะแล้วอยู่ๆเราก็ทะเลาะกันด้วยเหตุผลเล็กๆน้อยๆที่มันก็เรื่องปกติของชีวิตคู่ที่จะต้องทะเลาะกันนะ
อืม เป็นเรื่องปกติค่ะ ม มันจะ อะไรจะเห็นดีด้วยกันทุกอย่างเป็นไปไม่ได้หรอก
ค่ะ
อือฮึ
ใช่แล้วอยู่ๆเรื่องนั้นก็กลายเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยหนูคือมันน้อยอะค่ะพี่หนูก็เลยเงียบแล้วเขาก็ไม่ง้อคือหนูก็แค่งงว่าแบบหนูทุกครั้งที่เขาเปลี่ยนไปหรือว่าอะไรที่มันไม่เหมือนเดิมอะค่ะ
ค่ะ อืม
คือหนูจะรู้สึกตลอดเพราะว่าหนูเคยได้รับมันแล้วอยู่ๆหนูไม่ได้รับมันหนูก็เลยรู้สึกหนูก็เลยบอกเขาไปว่าเออทำไมอันนี้ถึงไม่เหมือนเดิมอันนั้นถึงไม่เหมือนเดิมเขาก็จะพูดกับหนูตลอดว่าเขารู้ตัวเองว่าอะไรเขาไม่เหมือนเดิมแต่อันนี้เขาบอกเขาเขาบอกหนูว่าเขาเหมือนเดิมทุกอย่างค่ะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ใช่
เออ
แล้วเหมือนตอนที่เขาบอกเลยอะค่ะเขาก็ไม่ได้สนเลยด้วยว่าหนูอะจะรู้สึกยังไงแล้วเขาก็ตัดสายโทรศัพท์ลงไปเลยอะค่ะหลังจากที่บอกเลย
อืม ค่ะ ดูเหมือนทุกอย่างดูจบง่ายเนาะ
เพราะ
อืม
ใช่ค่ะมันจบแบบหนูเหมือนแบบไม่มีเวลาให้หนูได้รู้สึกอะไรเลยอะ
อืม ค่ะ
ตอนแรกหนูก็คิดว่าเขาอะเดี๋ยวก็กลับมาค่ะเขาคงขาดหนูไม่ได้เพราะเขาก่อนหน้านั้นประมาณอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์เขาขอห่างหนูไปอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็กลับมา
อืม
หนูก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเขาก็กลับมาแต่อยู่ๆเขาก็ไม่กลับมา
อืม
แล้วมันเป็นความอกหักครั้งแรกในชีวิตหนูอะค่ะ
ค่ะ ๆ
หนูรู้สึกว่าแบบมัน
อืม
มันมือชาเท้าชาไปหมดเลยอะค่ะมันทำอะไรไม่ไหวมันหนูเพิ่งรู้ว่ามันการที่เราทิ้ง
ค่ะ
safe zone ที่ดีที่สุดไว้กับคนคนหนึ่งอะค่ะกับการที่เขาอยู่ๆเขาก็แบบโยนมันทิ้งอะ
อืม
หนูหนูเพิ่งรู้สึกว่ามันเจ็บขนาดนี้เลย
<clears throat> ระยะเวลามันนานแค่
มัน
เลย
ไหนแล้วคะ จากวันที่เขาบอกเลิกมา?
ที่เขา บอกเลิก
อันนี้วันที่สามค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
หนูจะเชื่อพี่หรือเปล่าก็ตามทีค่ะ มันเป็นระยะเวลาที่สั้นอยู่ตอนนี้
ค่ะ
มันเป็นวันที่ สาม
อือฮึอืม
มันมีทั้งความเคยชินด้วย เคยชินที่ยังเคยมีเขาอยู่อะค่ะ นะคะคืออันหนึ่งพี่ก็ไม่แน่ใจจริง
ค่ะ
ๆ ว่า ไอ้จากการที่เขาพยายามจะจีบหนูมา หนึ่ง ปี แล้วพอได้อยู่กันจริง ๆ ปั๊บ เขาเพิ่งรู้หรือเปล่าว่าบางทัศนคติบางอย่างอาจจะไม่ตรงกัน มีนะคะน้อง เหมือนที่เรามักจะพูดกันไง อะไรก็ตามมองอยู่ไกล ๆ ยังไงก็สวย อยู่ด้วยอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่ง มันสามารถเกิดขึ้นได้กับความสัมพันธ์ของคนทุกคู่บนโลกนี้ที่มันเกิดขึ้นได้
อืม
แต่พอมันมีความรักที่มากพออะค่ะ มันจะเดินหน้าต่อในการพยายามจะอธิบาย พยายามที่จะบอกว่าฉันเป็นคนแบบนี้นะ แล้วเธออยากให้ฉันปรับตรงไหน แต่ว่าของหนูกลายเป็นว่าเอาไปแล้ว
ขออนุญาตถามจริง ๆ ตอนนี้หนู หนูอายุเท่าไรแล้วนะคะ?
เอ่อเดือนหน้าเป็นวันเกิดหนูอะไม่ใช่เดือนหน้าเดือนเนี้ยค่ะเป็น
ค่ะ
ค่ะ
วันเกิดหนู
เขา
อายุยี่สิบพอดีเลย
อืม
อืม ๆ พี่เข้าใจแล้วค่ะ
ค่ะ
เขา หนู ยี่สิบ เขา สิบเก้า เนาะ ที่ที่หนูบอกไงคะว่า
ค่ะใช่
ครั้งเนี้ยมันเป็น มันเป็นความรู้สึกครั้งแรกที่หนูเจอกับสิ่งนี้
ค่ะ
แล้วก็เชื่อพี่อย่างหนึ่ง เอาจริงนะ ชีวิตคนเราเนี่ยต้องเจอแบบนี้อีกหลาย อีกหลายรอบอะ
ใช่ค่ะ ไม่มีใครรู้
เออ เราไม่รู้หรอกค่ะ เพราะความรักมันเป็นเรื่องแบบนี้หนู มันเป็นเรื่องอย่างที่พี่อ้อยเคยพูดเสมอว่ามันคล้ายๆกับชีวิตเหมือนกัน เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป
อืม
แต่เพียงแต่แค่ว่าพี่อยากให้หนูแอบมีความเชื่อไว้หน่อยๆว่า <tsk> เอานะ เดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวมันก็หายไป เดี๋ยวมันก็ดีขึ้น แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ เวลาช่วยได้ทุกแผลเนาะ
อืม
ก็แค่เราก็อาจจะต้องแบบรอมันให้ไหวเท่านั้นเอง
อืม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็หนูลืมบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มเปลี่ยนไปตั้งแต่หนูย้ายมาอยู่กรุงเทพอะ
อืม ทำไมอะคะ?
ใช่ค่ะมันเหมือนก็คือเหมือนหนูมีหน้าที่ของหนูที่ต้องมาทำที่นี่อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาก็เหมือนมียังมีหน้าที่ที่ต้องเรียนอยู่อะค่ะ
ถ้าน้องมีความรักที่จริงจัง น้องจะรู้ว่าแค่อยู่กรุงเทพกับอยู่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้ไม่ได้ทำให้คนคนหนึ่งต้องเปลี่ยนใจขนาดนี้หรอก อืม วันนี้อย่างที่บอกมันเป็นความอกหักครั้งแรกของหนู หนูเลยรู้สึกว่าทำไมมันเจ็บปวดขนาดนี้ ทำไมมันชาไปหมด และหนูพร้อมจะเชื่อทุกเหตุผล ว่าอาจจะเป็นเพราะเรื่องนี้แน่เลยที่ทำให้เลิกกัน ต้องเป็นเหตุผลนี้แน่เลย วันหนึ่งหนูจะค้นพบว่าคำว่าเหตุผลกับข้ออ้างห่างกันแค่เส้นบางๆ ตอนรักไม่เห็นเป็นเหตุผลเลย แต่พอตอนจะเลิกกัน นี่แหละ นี่แหละ พอข้อนี้แหละ ไกลไง ไกลเป็นส่วนหนึ่ง ถ้าหนูฟังมาตั้งแต่สายแรกๆ โอ้ ตอนจะไปพูดได้หมดแหละ เอ้ย เราไม่มีอนาคตร่วมกัน อ๋อ เรื่องบางเรื่องเราไม่เข้ากัน
<chuckles>
ได้หมดนะคะ วันนี้หนูไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ แค่นั่งร้องไห้ แล้วก็วนลูปเนี้ย วนลูปแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมันจะค้นพบเองว่าที่สุดแล้วเจ็บสุดก็คือร้องไห้ ร้องไห้เสร็จปั๊บเดินหน้าต่อ เสร็จปั๊บร้องไห้ แล้วก็เดินหน้าต่อ เข้มแข็งละ บางวันยังกลับมาร้องไห้อยู่เลย เพื่อทำให้ทุกอย่างเวลามันจะค่อยๆเปลี่ยนจนหนูยอมรับความจริงได้มากขึ้นว่าก็แค่ไม่รักกันมากพอเท่านั้นเอง อืม
ค่ะ
อืมแล้ว <coughs> แล้วบางทีพอเวลาผ่านไปนานๆ
มันเป็นแบบนั้น ค่ะ
หนูอาจจะกลับมารู้สึกดีว่า เออ ดีแล้วแหละ ที่คนไม่รักกันเดินออกไปจากชีวิตอะ แล้วยิ่งถ้าหนูไปเจอคนที่รักกัน หนูจะยิ่งรู้สึกขึ้นว่า อ๋อ มันก็แค่คนไม่รักกันเท่านั้นเอง
ค่อยๆเดินหน้าใช้ชีวิตของตัวเอง อันนี้โจทย์แรกก่อน
ค่ะ
นะคะนะขอบคุณมากค่ะ
นะ อ่าเป็นกำลังใจให้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดู Club Friday จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
Club Friday.
ปากไม่ตรงกับใจ